วันนี้วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า วันพลังบุญ วันที่ประตูแห่งโชคลาภเปิดออกกว้างที่สุดวันหนึ่งของปี ถ้าคุณกำลังฟังอยู่ตอนนี้ จงรู้ไว้เลยว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือแรงนำพาของพลังจักรวาลที่ต้องการให้คุณได้รับข้อความนี้ เพราะตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป พลังงานแห่งบุญ พลังงานแห่งโชคลาภกำลังเคลื่อนมาหาคุณอย่างต่อเนื่องทั้งวัน เช้านี้ลองปล่อยใจให้สงบนิดหนึ่ง สูดลมหายใจเข้าเบาๆ แล้วรับรู้ว่ามีพลังบางอย่างที่คุณมองไม่เห็น แต่กำลังทำงานให้คุณอยู่ตลอดเวลา วันนี้คือวันที่พลังงานบนฟ้า พลังบุญในใจ และสนามพลังของจักรวาล สอดประสานตรงกันพอดีเหมือนแม่กุญแจที่ไขกลอนสำเร็จ ใครที่ตั้งจิตดี ใครที่เปิดใจรับบุญ โชคลาภจะถูกดึงดูดเข้ามาเหมือนแม่เหล็กที่แข็งแรงที่สุด เพราะพลังจักรวาลนั้นทำงานตามแรงสั่นสะเทือนของใจ ถ้าใจคุณนิ่ง ใจคุณอ่อนโยน ใจคุณพร้อมรับ พลังดีๆจะวิ่งมาหาคุณก่อนใคร วันนี้คุณจะรู้สึกเหมือนมีคนคอยช่วยเหลือ มีเหตุการณ์ดีๆเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นซ้ำๆ มีกุญแจบางอย่างเปิดทางให้กับเรื่องที่เคยติดขัด สิ่งที่เคยไม่ลงตัวจะเริ่มเข้าที่เข้าทางแบบน่าแปลกใจ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่นี่คือจังหวะแห่งบุญที่หายากมากในรอบปี เมื่อคุณตั้งใจฟังคลิปนี้จนจบ พลังงานของคำ คลื่นของเสียง และสนามความตั้งใจของคุณ จะเรียงกันเป็นหนึ่งเดียว ส่งสัญญาณออกไปยังจักรวาลว่า วันนี้ฉันพร้อม ฉันเปิดรับ ฉันอนุญาตให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แล้วคุณจะรู้สึกว่าอากาศรอบตัวเปลี่ยนไปเล็กน้อย ใจเบาสบายขึ้น ร่างกายผ่อนคลายลงเหมือนถูกพลังบางอย่างค่อยๆคลี่คลายความหนักที่คุณแบกไว้ และนี่เองคือช่วงเวลาที่พลังบุญเริ่มทำงาน เพราะในวันที่คลื่นพลังงานสูงแบบนี้ แค่คุณคิดดีเพียงชั่วขณะเดียว พลังงานดีๆจะขยายเป็นสิบเท่า ร้อยเท่า แค่คุณส่งใจขอบคุณจักรวาลเพียงวินาทีเดียว ช่องทางแห่งความมั่งคั่งจะเปิดออกกว้างกว่าเดิม และแค่คุณตั้งเจตนาดีเพียงประโยคเดียว แรงดึงดูดโชคลาภจะยิ่งแรงเหมือนลมที่พัดเข้ามาไม่หยุด วันนี้ทั้งวัน คุณจะได้รับการคุ้มครองอย่างลึกซึ้ง คุณจะพบว่ามีบางอย่างคอยจัดการเรื่องต่างๆแทนคุณ พบคนดี ได้รับข่าวดี หรือมีโอกาสบางอย่างเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว เพราะวันนี้คือวันแห่งการเปิดประตูพลังงาน วันที่แสงบุญจะไหลเข้ามาในชีวิตคุณมากที่สุดวันหนึ่ง และนี่คือเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น ขอให้คุณฟังต่อจนจบ เพราะตอนต่อไปเราจะพาคุณเข้าสู่กระบวนการ เปิดสนามพลังบุญดึงดูดโชคลาภอย่างลึกที่สุดของวันนี้ ตอนนี้ให้คุณยอมรับอย่างเงียบๆในใจว่า ฉันพร้อมรับพลังดีๆแล้ว ประโยคง่ายๆแบบนี้ แต่ทรงพลังมากในวันที่คลื่นพลังงานสูงอย่างวันนี้ เพราะเมื่อใจคุณเปิด ความเป็นไปได้ทั้งหมดจะเปิดตาม เมื่อใจคุณอ่อนโยน โชคลาภจะอ่อนโยนเข้าหาคุณ เมื่อใจคุณสงบ ทางเดินที่เคยวุ่นวายจะกลายเป็นเส้นทางที่ราบรื่นขึ้นทันที ในวันนี้ สนามพลังจักรวาลจะตอบสนองต่อความรู้สึกของคุณไว้เป็นพิเศษ ถ้าคุณรู้สึกขอบคุณแม้เพียงเล็กน้อย พลังแห่งความอุดมสมบูรณ์จะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ถ้าคุณรู้สึกว่าฉันมีคุณค่า โอกาสจะพลิบานตรงหน้าคุณ และถ้าคุณรู้สึกว่าฉันคู่ควรกับความสำเร็จ จักรวาลจะจัดสรรสิ่งดีๆให้คุณในแบบที่เหนือความคาดหมาย ลองสังเกตใจคุณตอนนี้ คุณอาจเริ่มรู้สึกเบากว่าเดิม อุ่นกว่าเดิม หรือเงียบกว่าเดิม นั่นคือสัญญาณว่าพลังงานกำลังปรับสมดุล เหมือนกระแสน้ำที่เคยเชี่ยวกลับนิ่งสงบ เหมือนลมแรงที่ค่อยๆผ่อนลง และในสภาวะแบบนี้เอง พลังโชคลาภจะเข้ามาได้ง่ายที่สุด เพราะโชคลาภไม่ได้มาจากการดิ้นรน แต่เกิดจากการที่ใจคุณอยู่ในจุดที่รับได้ ความมั่งคั่งไม่ได้มาจากความกังวล แต่มาจากใจที่ผ่อนคลายพอจะให้พลังงานดีๆไหลเข้ามา และพลังบุญไม่ได้เกิดจากการทำเยอะ แต่เกิดจากความบริสุทธิ์ในใจที่ส่งออกมาเพียงแค่ชั่วขณะเดียว วันนี้ทั้งวัน คุณจะรู้สึกเหมือน everything is aligned ทุกสิ่งเหมือนจัดวางลงตำแหน่งของมันอย่างถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นงาน เรื่องเงิน ความสัมพันธ์ หรือแม้แต่โชคลาภเล็กๆน้อยๆ ทุกอย่างจะไหลเข้าหาคุณอย่างง่ายดายกว่าเดิม เพราะวันนี้คือวันที่ฟ้าเอียงมาทางคุณ พลังงานดีเปิดเต็มกำลัง และพลังบุญส่งผลแรงเป็นพิเศษ คุณไม่ต้องพยายามอะไรเกินไป แค่หายใจลึกๆ วางใจลงเบาๆ และตั้งเจตนาในใจว่า วันนี้ฉันพร้อมรับสิ่งดีๆทุกประการ แค่นี้ก็เพียงพอ พลังจักรวาลจะทำงานต่อในแบบของมันเอง คุณแค่เปิดใจให้กว้าง เปิดจิตให้สงบ และปล่อยให้พลังแห่งความมั่งคั่งไหลเข้ามาแบบเป็นธรรมชาติ ตอนนี้ให้คุณรู้ไว้ว่าทุกความตั้งใจของคุณกำลังถูกขยายพลัง เพราะในวันที่พลังบุญขึ้นสูงแบบนี้ จิตที่นิ่งเพียงเสี้ยวนาทีสามารถสร้างแรงสั่นสะเทือนที่ทรงพลังมหาศาล เหมือนการโยนก้อนหินเล็กๆลงน้ำ คลื่นที่เกิดขึ้นกลับกระจายออกไปไกลกว่าที่คุณคิด ใจคุณก็เช่นกัน เมื่อคุณคิดดี คลื่นดีๆจะกระจายไปในจักรวาลอย่างรวดเร็วเกินกว่าที่คุณจะรับรู้ วันนี้สนามพลังงานของคุณจะดึงดูดสิ่งที่ตรงกับความรู้สึกภายในคุณมากเป็นพิเศษ ถ้าคุณส่งความปรารถนาดีออกไป คุณจะได้รับกลับมา ถ้าคุณหวังสิ่งที่ดีต่อโลก โลกจะตอบรับความหวังนั้นกลับหาใจคุณ และถ้าคุณเชื่อว่าคุณ คู่ควร โชคลาภจะเดินเข้ามาหาคุณเหมือนคนที่รอเวลานี้มานานแล้ว ลองปล่อยใจให้ลื่นไหล วางความเกรงลงทีละนิด รู้สึกถึงความอุ่นที่กำลังกระจายอยู่ในลมหายใจ นี่คือสัญญาณว่าช่องพลังบุญของคุณกำลังเปิดกว้าง ราวกับประตูที่ถูกผลักออกอย่างช้าๆแต่มั่นคง เมื่อประตูเปิด แสงแห่งโชคลาภจะไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องโดยไม่ต้องฝืน ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องกังวล วันนี้คุณอาจเริ่มสังเกตเห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน บางทีคุณอาจได้รับรอยยิ้มจากคนแปลกหน้า บางทีคุณอาจได้รับคำพูดดีๆจากใครบางคน หรือบางทีคุณอาจรู้สึกมีแรงลุกขึ้นเริ่มต้นกับสิ่งที่คุณเคยผลัดมานาน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นคลื่นตอบรับของจักรวาลที่กำลังยืนยันว่าพลังงานของคุณถูกต้องแล้ว จำไว้เสมอว่า โชคลาภไม่ได้วิ่งเข้าหาคนที่กังวล แต่จะวิ่งเข้าหาคนที่ใจนิ่งพอ ความมั่งคั่งไม่ได้ไหลไปหาคนที่กลัวจะขาด แต่มักไหลไปหาคนที่เชื่อว่าตนเอง มีพอ อยู่เสมอ และพลังบุญจะทำงานได้ดีที่สุดเมื่อใจคุณเบา ใจคุณเปิด ใจคุณสว่าง วันนี้คือวันที่ใจของคุณง่ายต่อการเข้าถึงสภาวะแบบนี้มากที่สุดในรอบหลายเดือน ถ้าคุณรู้สึกว่าวันนี้ดีเป็นพิเศษ นั่นคือเรื่องจริง ถ้าคุณรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรคอยคุ้มครอง นั่นก็จริง และถ้าคุณรู้สึกว่าอะไรบางอย่างกำลังจะดีขึ้น นั่นคือพลังจักรวาลที่กำลังสื่อสารกับคุณอย่างชัดเจนที่สุด จงอยู่กับคลื่นพลังนี้ให้นานที่สุด เพราะในช่วงถัดไป ฉันจะพาคุณเข้าสู่ช่วง เสริมแรงบุญเร่งแรงดึงดูดโชคลาภ เพื่อให้พลังงานดีทั้งวันของคุณเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และมั่นคง และในตอนนี้ จิตของคุณกำลังเคลื่อนเข้าสู่จุดที่เหมาะสมที่สุด จุดที่พลังงานดีสามารถซึมซาบเข้าไปได้ง่าย จุดที่พลังบุญทำงานได้แรง และเป็นจุดที่แรงดึงดูดโชคลาภสูงที่สุด ขอให้คุณปล่อยใจให้ลื่นไหลไปตามพลังงานนี้ เพราะทุกลมหายใจที่คุณรับเข้าไปคือการเปิดทางให้พลังจักรวาลเข้าถึงตัวคุณชัดขึ้นเรื่อยๆ คุณอาจเริ่มสัมผัสได้ว่าอากาศรอบตัวดูนิ่งขึ้น ความคิดที่เคยฟุ้งค่อยๆเงียบลง ร่างกายเริ่มผ่อนเบา และความรู้สึกมั่นใจเงียบๆกำลังก่อตัวขึ้นในใจโดยที่คุณไม่ต้องพยายาม นี่คือจังหวะที่พลังดีเริ่มจับตัวเป็นรูปอยู่รอบๆตัวคุณ และมันกำลังบอกว่าวันนี้คือวันของคุณจริงๆ เพราะตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำพลังงานจักรวาลจะประคองคุณเหมือนมีมือที่อ่อนโยนคอยดันหลังคุณจะรู้สึกเหมือนมีแรงบางอย่างช่วยนำพาช่วยเปิดทางช่วยจัดจังหวะของชีวิตให้พอดีในทุกช่วงไม่ว่าเรื่องงานการเงินความสัมพันธ์หรือเรื่องที่คุณรอคอยมานานทุกอย่างจะเริ่มขยับเข้าหาคุณมากขึ้นใกล้ขึ้นและเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมากกว่าเดิม ให้คุณรับรู้ไว้อย่างเรียบง่ายว่าวันนี้ฉันโชคดีแค่ประโยคเดียวนี้จะทำให้คลื่นพลังของคุณเปิดกว้างขึ้นอีกหลายเท่าเพราะจิตที่ยอมรับความโชคดีจะดึงดูดความโชคดีจิตที่ยอมรับความมั่งคั่งจะดึงดูดความมั่งคั่งและจิตที่ยอมรับบุญบุญก็จะทำงานตอบกลับคุณทันที และตอนนี้เมื่อใจคุณนิ่งพออ่อนโยนพอเปิดพอก็ถึงเวลาพาคุณเข้าสู่ช่วงสรุปช่วงที่พลังทั้งหมดที่คุณได้สร้างขึ้นตั้งแต่ต้นคลิปจะรวมตัวกันเป็นสนามพลังบุญที่หนาแน่นที่สุดเพื่อให้วันนี้กลายเป็นวันที่โชคลาภไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องทั้งวัน วันนี้คือวันที่พลังงานจักรวาลเปิดกว้างวันที่บุญที่คุณเคยทำเริ่มส่งผลเป็นรูปธรรมวันที่คลื่นจิตของคุณตรงกับคลื่นแห่งโชคลาภมากที่สุดคุณได้ปล่อยใจให้สงบเปิดใจให้สว่างและตั้งเจตนาดีที่โลกสามารถรับรู้ได้ พลังบุญจะคุ้มครองคุณตลอดวันพลังจักรวาลจะจัดทางให้คุณตลอดเวลาและพลังแห่งความโชคดีจะไหลเข้าหาคุณจากทุกทิศทุกทางเพราะวันนี้คุณพร้อมและจักรวาลก็พร้อมตอบสนองคุณเช่นกัน